กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะในช่วงนี้เริ่มต้นมาคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดรณัฐชาทวีแสงสกุลไทยรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งในวันนี้เราเลือกที่จะพูดคุยกับท่านอาจารย์ด้วยระบบวิดีโอคอลนะคะหรือว่า ไลน์ call นั่นเองท่านอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ work from home นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้นี่ที่จุฬามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาในช่วงสู้ภัยโควิด สิบเก้า บ้างคะ
โอ้เรามีหลายตัวเลยนะคะ เราเห็นได้ตาม สื่อประชาสัมพันธ์มากมายว่าตอนนี้ทางจุฬาเองเราผนึกกำลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะกลุ่มทีมสตาร์ทอัพ
ค่ะ
เครือข่ายพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน แล้วก็เครือข่ายมหาวิทยาลัย เราบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตที่เราต้องช่วยกัน
ค่ะ
หา solution ให้กับประเทศไทยในเรื่องของการสู้โควิด สิบเก้า เราชนะให้ได้ ที่ผ่านมาเนี่ยเราผนึกกำลังหลายภาคส่วนเพื่อเอานวัตกรรมเข้าไปช่วยแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งถือว่าเป็นนักรบที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ยให้เขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ่า
แล้วก็ปลอดภัยที่สุดในขณะเดียวกันประชาชนก็ได้รับการคุ้มครองป้องกัน แล้วก็ลดอัตราเสี่ยงให้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็เราอาจจะเห็นว่าที่ผ่านมา จุฬาเองเราก็มีการออก นวัตกรรมระบบคัดกรองโควิด สิบเก้า แบบรวดเร็ว เพื่อลดการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะแล้วก็เรามีไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจ
ค่ะ
test kit นะคะที่พัฒนาโดยทีมคณะเภสัชของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ร่วมกับนวัตกรรมสตาร์ทอัพต่างๆที่เข้ามาร่วมพัฒนาระบบนี้นะคะนอกเหนือจากนั้นที่ผ่านมาเราก็เพิ่งออกหุ่นยนต์
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์นินจานะคะหุ่นยนต์ปิ่นโตนะคะแล้วก็มีอีกหลายตัวเลยที่อยู่ใน
ค่ะ
pipeline ตอนนี้ที่พร้อมจะเข้าไปช่วยคุณหมอ ติดอาวุธต่างๆให้คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์มีความมั่นใจในการรักษาพยาบาล เรื่องของโควิด สิบเก้า มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีหลายๆคณะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ เจิม cyber robot นะในการฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
อืม
ด้วยแสง ยู วี โดยไม่ต้องใช้น้ำยานะคะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะคะล่าสุดเดี๋ยวเราคงจะออกเร็วๆนี้นะคะก็คือสเปรย์หน้ากากผ้ากรองฝุ่นกันไวรัสที่ผ่านมาหลายคนในในประเทศไทยเราช่วยกันพัฒนาหน้ากากผ้าถูกไหมคะแต่บางทีเราก็ยังเป็นกังวลว่าเอ๊ะหน้ากากผ้ามันใช้ได้จริงหรือเปล่ามัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
protect
ใช่
มันได้จริงไหมทั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ฝุ่นต่างๆที่มันเข้ามาเอ๊ะหน้ากากผ้าที่เราใช้กันอยู่ผ้าที่เราเลือกใช้มันโอเคหรือเปล่าตอนนี้ทางคณะเภสัชจุฬาเนี่ยก็พัฒนาอีกนวัตกรรมหนึ่งตัวค่ะซึ่งก็เป็นสเปรย์ที่จะฉีดเข้าไปที่หน้ากากผ้าแล้วทำให้หน้ากากผ้านั้นที่เราใช้กันอยู่เนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัส นะแล้วก็ลดพวกน้ำแล้วก็ละอองสารละอองสารคัดหลั่งทั้งหลายที่มาจากการจามไอหรือมาจากการที่เราหายใจเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะซึ่งเรากำลังจะออกตัวเร็วๆนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เรามั่นใจนะคะว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพนะเราสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่เรามีจากในประเทศไทยเนี่ยเอาไปช่วยเหลือคนไทยได้จริงๆนะคะขอเพียงพวกเราเนี่ยมารวมผนึกกำลังกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องรู้รักสามัคคีนะคะเราต้องช่วยกันนะคะใครทำดีได้ออกไปเลยนะคะตอนนี้ประชาชนต้องการคำตอบต้องการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
solution ใหม่ๆจริงๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันดีเนาะตั้งแต่ในอดีตที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ได้บอกเราไว้ว่าเป้าหมายคือเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
ค่ะอาจารย์คะ
แล้วก็ถามว่า philosophy หรือปรัชญามากมาย
ค่ะชุดตรวจ
ค่ะ
test kit ของเราที่บอกว่าล้ำมากเนี่ยล้ำอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะที่ว่าล้ำเนี่ยจริงๆจริงๆการตรวจโควิดมันมีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจที่เป็นมาตรฐานพื้นฐานก็คือ พี ซี อาร์ อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วมาตรฐานที่ยังไงก็ใช้ในการตรวจเชื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังมีการตรวจเรื่อง ซี ที สแกนตรวจปอด
อ่า
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีก solution หนึ่งนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นในในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่าระบบนวัตกรรมคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า แบบรวดเร็วหรือที่เราบางครั้งบางครั้งเราเรียกว่า rapid test นะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเรียกว่ามันเป็นระบบที่ช่วยคัดกรองก่อนก่อนที่จะทุกคนวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลหมดเพื่อที่จะไปตรวจไม่ว่าจะเป็น พี ซี อาร์ ก็ดีหรือไป ซี ที สแกนนะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะคัดกรองในวงกว้างจำนวนมากๆปริมาณเยอะๆได้
ค่ะ ความแม่นยำอะคะอาจารย์
ซึ่งเราเห็นไม่ว่าจะ ค่ะความแม่นยำตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการทำวิจัยนะคะก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ดีดีมากก็ประมาณ
ความแม่นยำ
แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง range นี้ซึ่งผลงานวิจัยกำลังจะออกในเร็วๆนี้นะคะว่าหลังจากที่เราเก็บข้อมูลประชากรคนไทยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราทดสอบประสิทธิภาพของ
ค่ะ
test kit นี้ได้เนี่ยค่ะอยู่ใน range ระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบห้า ก็ผล study อยู่ในระหว่างการสรุปรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วเราก็จะตีผลลัพธ์หรือนำเสนอผลลัพธ์เร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะแล้วระยะค่ะอาจารย์ระยะเวลาในการตรวจรวมถึงระยะเวลากว่าจะทราบผล
โดยที่ มันเร็วมากเลยค่ะคือตามชื่อนะคะคำว่ารวดเร็วเนี่ยเราจะสามารถทราบผลได้จากเพียงแค่เรานำเลือดจากปลายนิ้วเหมือนเอาปากกาหรือเอาเอาเอาเข็มมาไปเจาะที่ปลายนิ้วเนี่ยเหมือนตรวจเบาหวาน
ค่ะ
แล้วก็หยดเลือดไปตรงที่ strip test เราสามารถแปลผลได้ภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีก็ทราบผลแล้ว
โอ
นะคะซึ่งผลที่เราทราบเนี่ยเป็นผลในเรื่องของแอนติบอดีหรือว่า
้
เป็นผลในแง่ของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะเรามีอยู่สองตัวด้วยกันที่เรา
ค่ะ
ใช้ในการแปลผลใน test kit นี้นะคะเราเรียกว่า ไอ จี เอ็ม กับ ไอ จี จี ซึ่งมันคือแอนติบอดีที่ร่างกายผลิตขึ้นเมื่อสัมผัสกับเชื้อโรคที่ถูกบุกรุกเข้ามาในร่างกายซึ่งก็คือโควิดอันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้เจ้าตัว ไอ จี เอ็ม เนี่ยมันคือภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน พอเราพอเรารับเชื้อโรคปุ๊บนะมันมันก็จะขึ้นมาอย่างเฉียบพลันของการติดเชื้อซึ่งจะขึ้นภายในห้าวันหลังจากที่เรารับเชื้อ
ค่ะ
สมมุติเรารับเชื้อมาแล้วประมาณวันที่ห้าของการรับเชื้อเนี่ย ไอ จี เอ็ม ก็จะขึ้นแหละเราก็จะเห็นเจ้าตัว ไอ จี เอ็ม ตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันเหมือนกันเราเรียกว่า
ค่ะ
ไอ จี จี นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากหลังจากหลังจากนั้นนะคะซึ่งจะมีความเฉพาะเจาะจงขึ้นเพื่อปกป้องร่างกายในอนาคตมันจะอยู่กับเรานานหน่อยซึ่ง ไอ จี จี เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังประมาณวันที่สิบสี่เป็นต้นไปถึงจะขึ้นซึ่งเราวัดทั้งสองค่านี้คือวัดทั้ง ไอ จี เอ็ม และ ไอ จี จี นั่นหมายความว่าเจ้า test kit เราเนี่ยสามารถวัดได้ตั้งแต่วันที่ห้าหลังจากรับเชื้อไปแล้วเป็นต้นไป
ค่ะ
เราจะทราบว่า ภูมิคุ้มกันทั้งสองตัวเนี่ยที่แบบเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันกับภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นแบบระยะยาวเนี่ย มันมีขึ้นมาแล้วหรือยังในร่างกายซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยนอกเหนือจากใช้ในการคัดกรองเนี่ยตอนนี้เนี่ยในเยอรมันก็ดีหรือในยุโรปเนี่ยเขาก็เริ่มนำ
ค่ะ
test kit แบบนี้ค่ะเพื่อเพื่อเป็นตัวบอกเรื่องของ
อ๋อ
immunity certificate หรือว่าในการบอกว่าเรามีภูมิหรือยัง
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการทำงานคือมันมีสองเฟสนะเฟสแรกตอนนี้คือเฟสในการที่เราถามว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
กับอีกเฟสหนึ่งก็คือหลังจากติดเชื้อไปแล้วเรา มีภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงแล้วเราพร้อมที่จะกลับเข้าไปทำงานในใน working environment แล้วหรือยังหรือกลับเข้าไปทำงานในหน่วยงานเราได้แล้วหรือยังแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีประโยชน์ในหลายด้านด้วยกันแต่หลักๆแล้วมันเพื่อช่วยในการคัดกรองนั่นเองค่ะปัจจุบันนี้ที่เราทำเนี่ยเป็นนวัตกรรมระบบคัดกรองค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ อืม ค่ะถ้าเกิดว่าเราผลิตขึ้นมาแล้วยังจำเป็นที่จะต้องส่งให้อย.รวมถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทดสอบอีกไหมคะ
ค่ะก็เราเราตั้งใจอยู่แล้วค่ะหลังจากโครงการวิจัยนี้เสร็จนะคะเราก็จะส่งไปที่ทางอย.หรือกรมการแพทย์เพื่อ อนุมัติตามกระบวนการนะคะที่เราต้องทำอยู่แล้วค่ะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันมันมันเร่งมันเร่งด่วนอ่ะคือ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราจำเป็นที่จะต้องช่วยคัดกรองก่อนเพราะหลายคนมักจะรู้สึกกังวลใจถูกไหมคะว่าเฮ้ยฉันติดมาแล้วหรือยัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็พบมีมีบางเคส ที่ผ่านมานะก็มีบางเคสที่ที่แค่กังวลเนาะอาการมันยังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะคะบางครั้งเนี่ย การคัดกรองด้วย rapid test มันก็ช่วยในการ detect เบื้องต้นได้ว่าเฮ้ยจริงๆ antibody อยู่ขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่อาการไม่ขึ้นอาจจะได้ยินตามข่าวที่ว่าติดเชื้อแล้วแต่ไม่มีอาการ
ใช่อาจารย์คะแล้วกำลังการผลิตกับต้นทุนราคาล่ะคะ
อืม จะเรียกว่าถูกมากนะคะหลักร้อยบาทนะคะเป็นเป็นหลักร้อยเท่านั้นเองซึ่งซึ่งถูกมากๆอยู่ประมาณที่เนี่ยค่ะประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทซึ่งซึ่งเป็นราคาที่ ที่ถูกมากๆแล้วก็สามารถขยายได้ในในจำนวนมากๆได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกำลังการผลิตเนี่ยตอนนี้ทีมกำลังเร่งผลิตนะคะก็ข้อดีของเจ้าตัวนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเราอาศัยพืชต้องขอบคุณทางคณะเภสัชนะคะที่นำเทคโนโลยีดีๆแบบนี้ที่มีในครั้งแรกเลยในประเทศไทยเนี่ยก็คือการ หยิบเทคโนโลยีที่เรียกว่าการสกัดวัคซีนออกจากพืชเนี่ยมาใช้เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานนะคะซึ่งเขาใช้เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี molecular farming นี่มาจากที่ท่านอาจารย์ได้ฟังนะก็คือ ในการต้นไม้ในการสร้างโปรตีนที่เราสนใจนะคะเอามาสกัดนะคะมาเป็นตัวพื้นฐานของเจ้า
ค่ะ
strip test ตัวเนี้ยซึ่งพื้นฐานของการผลิตโปรตีนนี้มาจากพืชนะคะซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของเรานะซึ่งสามารถทำให้ขยายได้เยอะเราก็คาดการณ์ว่าในอีกประมาณสัก
ค่ะ อ่า
สองถึงสาม สัปดาห์นะคะจะได้ถึงประมาณสัก
ค่ะ
สี่หมื่น ถึงถึง แปดหมื่น ชุด
ค่ะ
ค่ะ
จะใช้ได้จริงสักประมาณเมื่อไหร่ที่ประเมินกันคะ
เราเราใช้ที่ผ่านมาเราใช้อยู่ภายใต้โครงการวิจัยอยู่แล้วปัจจุบันก็ มีคนใช้ไปหลักพันนะคะตอนนี้ที่เราเราอยู่ในระบบนวัตกรรมระบบคัดกรองตอนนี้ที่ศูนย์สุขภาพจุฬาเนี่ยเราก็คัดไปประมาณพันกว่ารายละนะคะโดยอาศัย
ค่ะ
strip test ตัวนี้เข้ามาช่วยแต่อยู่ภายใต้ของโครงการวิจัยที่เราดูแลแล้วก็ควบคุมอยู่นะคะแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็มีการ ส่งไปแล้วเริ่มส่งนะคะตอนนี้ก็เริ่มส่งไปประมาณสัก มีที่ request เข้ามาประมาณสี่ร้อยห้าสิบแปดแห่งทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะมีสองแบบด้วยกันก็คือการช่วยคัดช่วยช่วยคุณหมอนะ
อืมค่ะ
hospital staff screening นะคะที่สองก็คือ
ค่ะ
pre procedural screening ก็คือมีสองส่วนด้วยกันซึ่งเราก็มีการ ตอนนี้เริ่มทีมก็เริ่มแพ็คส่งไปให้แล้วนะคะไปตามโรงพยาบาลต่างๆ
ได้ค่ะ ค่ะงั้นวันนี้คุยกับคุณหมอเท่านี้นะคะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ค่ะคุณหมอคะเดี๋ยวคุยกันเรื่องของสเปรย์หน้ากากผ้าในโอกาสต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรณัฐชาทวีแสงสกุลไทยนะคะรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนสายต่อไปมาคุยกันค่ะกับโฆษกกรุงเทพมหานครร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองเวลานี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณรัชวีครับ
ค่ะทำไมถึงมั่นใจว่าการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้คะ
เอ่อ ทำไมถึงมั่นใจเพราะเราไม่มั่นใจว่าการที่ขายแอลกอฮอล์เนี่ยฮะมันจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างสนามมวยไหมฮะคือต้องอธิบายถึงหลักการคิดที่ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
เอ่อคือคณะกรรมการโรคติดต่อประจำกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการพูดคุยซึ่งจะมีทางแพทย์ทางนักวิชาการและทางกทมได้พูดคุยกันว่า ในช่วงสงกรานต์นะครับวันที่สิบถึงยี่สิบก็จะมีสงกรานต์ สงกรานต์พม่าสงกรานต์ไทยสงกรานต์มอญในช่วงเวลาเนี้ยทั้งหมดนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการที่จะกลับไปเจอคนที่บ้าน หรือการสังสรรค์กันซึ่งแอลกอฮอล์ก็เป็น หนึ่งในสาเหตุที่อาจจะทำให้คนรวมตัวกันได้มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้กรุงเทพมหานครก็มองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่คนมารวมกันเยอะๆแล้วก็เกิดจากแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วคนมารวมกันเยอะแล้วมีคนหนึ่งที่ติดเชื้ออาจจะเป็นการกระจายกันของเชื้อได้เร็วยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้เกิดผู้ติดเชื้อมากขึ้นและแพร่กระจายอีกมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นด้วยความไม่มั่นใจเนี่ยว่ามันจะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เราจึงมั่นใจว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นั่นคือสาเหตุทำไมถึงเราต้องขอให้งดเอ่อเรื่องการขายแอลกอฮอล์ในวันที่สิบถึงยี่สิบนะฮะ
ค่ะ
และภาพรวม ครับเอ่อแล้วก็ภาพรวมในสถานการณ์ในภาพรวมนะครับตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นทุกๆวันนะฮะจำนวนผู้ป่วยของกรุงเทพมหานครก็ลดมาตอนนี้ถึงยี่สิบคนแล้วฮะ
ค่ะเชิญ ค่ะ
ก็ทำให้ควบคุมได้ดังนั้นถ้าเกิดเราคุมได้อีกสิบวันเราคิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นมากครับ
ค่ะเรียนสอบถามท่านโฆษกแล้วตอนนี้ยังคงมั่นใจอยู่ไหมสืบเนื่องจากเมื่อวานเราเห็นภาพการไปกักตุนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมาก
ครับก็คือเรื่องของการกักตุนเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วในการที่จะห้ามแต่ถามว่าการกักตุนเราห้ามเราทำให้เราเสียความมั่นใจไหมก็ไม่ฮะเพราะว่าการกักตุนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คนส่วนใหญ่ก็มีแค่คนกลุ่มหนึ่งส่วนน้อย
ค่ะ
<coughs> ซึ่งส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นก็มั่นใจว่าเรายังสามารถป้องกันการที่จะซื้อในช่วงเวลา สิบถึงยี่สิบ ได้ แต่ว่าก็คงจะห้ามไม่ได้ครับถ้าเกิดใครจะซื้อมาก่อนกักตุนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะโฆษกคะคือในเมื่อเขาซื้อมาก่อนนั่นหมายถึงว่าในช่วงเทศกาลที่เราไม่ให้เขาขายเขาก็ยังมีดื่มแล้วถ้าเกิดมีดื่มนั่นหมายถึงว่าเขาก็อาจจะมีการชวนเพื่อนๆมาดื่มด้วยกัน Social Distancing ก็จะไม่มี
ครับก็คืออย่างที่อย่างที่บอกครับอำนาจทุกอย่างเราเราอยากมีมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้แต่เราก็ต้องทำทุกอย่างบนหลักการกฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายเรามีอำนาจในการปิดสถานที่ที่จำหน่ายสุราแต่เราไม่มีอำนาจในการสั่งให้คนห้ามดื่มสุรา หรือให้คนไม่มั่วสุมนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเราพยายามทำทุกอย่างให้ได้มากที่สุดฮะแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเข้าใจครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถป้องกันได้น้อยก็ดีกว่าป้องกันอะไรไม่ได้เลยดังนั้นนี่คือสาเหตุที่เราต้องออกครับ
ค่ะแบบนี้มีโอกาสที่เราจะเพิ่มกฎข้อบังคับลงโทษคนที่รวมกลุ่มกันได้ไหมคะ
ไม่เราไม่มีอำนาจครับอย่างที่ผมได้บอกเลยว่าเรื่องการรวมกลุ่มกทมเราพรบควบคุมโรคติดต่อเนี่ยผู้ว่ากทมโดยคณะกรรมการโรคติดต่อเรา
อืม
เราไม่มีอำนาจในการสั่งให้คนไม่รวมกลุ่มกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของข้อกำหนดของสถานการณ์ฉุกเฉินเขาก็ได้มีการพูดถึง การป้องกันการรวมกลุ่มกันซึ่งผมอยากจะให้ทาง ทางรัฐบาลทางสส ขอโทษครับสบคมาชี้แจงอีกทีในรายละเอียดเรื่องการชุมนุมกันครับ
ค่ะเราอยากได้ดาบอย่างอื่นในการทำงานไหมคะ
เอ่อคือดาบเราคงไม่อยากได้ครับแต่สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือเรื่องของการให้ความร่วมมือกันของประชาชนฮะ
ค่ะ
เพราะสุดท้ายต่อให้เรามีอำนาจขนาดไหนแต่ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ให้ความร่วมมือก็เหมือนเรื่องเหตุการณ์ที่เราปิดสถานที่ปิดทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าเกิดคนยังออกมานอกบ้านยังมาเจอคนอื่นยังไปเจอเพื่อนบ้านอยู่ก็ไม่สามารถป้องกันได้ดังนั้นเรื่องอำนาจนะฮะ เราก็เราก็ว่าคิดว่าตอนนี้คนให้ความร่วมมือส่วนใหญ่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าต้องการอำนาจเพิ่มไหมก็ ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่จะต้องการมากที่สุดคือความร่วมมือของประชาชนมากกว่าครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีโอกาสหรือเปล่าในการที่จะล็อกดาวน์กรุงเทพช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะประชาชนอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัด อาจจะไปเที่ยว อาจจะไปหาพ่อแม่รวมถึงอาจจะไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากจังหวัดใกล้เคียงก็ได้
ครับก็ต้องกราบเรียนผู้ที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมพูดในฐานะโฆษกของกรุงเทพมหานครซึ่งสิ่งที่ผมพูดผมจะพูดได้ฐานะในหน่วยงานกรุงเทพมหานครเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นผมจะพูดในกรอบอำนาจฮะกรอบอำนาจเรื่องการล็อกดาวน์ผมก็พูดตั้งแต่วันแรกว่ากรุงเทพมหานครเราไม่มีอำนาจในการที่จะล็อกดาวน์คำว่าล็อกดาวน์คือการป้องกันไม่ให้คนออกจากเคหสถาน
ค่ะ
ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมง ซึ่งกทมเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เพราะเราไม่มีอำนาจอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดถามว่ากทมจะล็อกดาวน์ไหมผมก็ตอบไปเลยว่ากรุงเทพมหานครเราไม่มีสิทธิ์ล็อกดาวน์อยู่แล้วครับ
ค่ะปิดเมืองละคะ
ปิดเมืองกับล็อกดาวน์ก็ต้องขยายความกันครับว่าปิดเมืองกับล็อกดาวน์ต่างไงแต่ถ้าเกิดสำหรับผมการปิดเมืองก็คือการล็อกดาวน์ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดพูดถึงที่ท่านโฆษกบอกไว้ล็อกดาวน์ท่านโฆษกยกตัวอย่างไม่ให้ออกจากบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการปิดเมืองอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ให้เข้าไม่ให้ออกกรุงเทพมหานคร
ก็คือการปิดถนนหลักถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมเข้าใจถูกนะฮะที่คุณณนิชา
ค่ะ
พูดก็คือเรื่องของการปิดถนนเนี่ยเรามีการตั้งด่านอยู่แล้วแต่เรื่องการปิดไม่ให้คนเข้าเนี่ยเราก็อย่างที่บอกว่าเราทำไม่ได้ทีนี้มีคำถามว่าทำไมภูเก็ตทำได้ทำไมบางจังหวัดเขาบอกว่าทำได้คือถ้าเกิดเราไปดูสภาพจริงๆแล้วก็ดูเรื่องกรอบอำนาจจริงๆเขาใช้การขอความร่วมมือแต่เรื่องของภูเก็ตนะครับด้วยสภาพภูมิประเทศเขาเป็นจังหวัดที่ข้ามข้ามแทบจะด่านด่านเดียวหลักๆนะฮะเขาไม่ทำการปิดถนนแต่เขาทำการปิดด่านซึ่งเขาสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
แต่กทมเนี่ยฮะเราปิดด่านทุกด่านก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าด่านทุกด่านไม่ใช่ทุกช่องทางที่จะเข้ามากรุงเทพมหานครช่องทางเข้ากรุงเทพมหานครมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้แต่ถ้าเกิดทางรัฐบาลมองว่าเราควรจะล็อกดาวน์เราก็เราก็พร้อมให้ความร่วมมือจริงทุกๆเรื่องครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เราคิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็คงไม่คงจะมีแต่การผ่อนมากขึ้นนะฮะถ้าเกิดมันดีต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ
อืมผ่อนมากขึ้นผ่อนอะไรบ้างคะ
คือก็อย่างที่เราได้ปิดไปสถานที่ต่างๆไปสามสิบเกือบสามสิบสี่สิบสถานที่นะฮะถ้าสมมุติว่าตัวเลขดีขึ้นอย่างอย่างเมื่อวานตัวเลขของกทมเพิ่มแค่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้น้อยกว่าเดิมพรุ่งนี้น้อยกว่าเดิมแล้วก็จะมีการผ่อนผันอย่างเช่น การเปิดสถานที่ต่างๆที่เราปิดนะฮะเราเราพิจารณาตลอดครับแต่ว่าขอให้
ค่ะ
ให้หลักฐานทางการแพทย์แล้วก็ทางวิชาการสนับสนุนว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้วและสามารถผ่อนผ่อนผ่อนปลนกฎต่างๆได้ครับ
ค่ะลดลงกี่วันถึงจะพิจารณาและมีคำสั่งออกมาคะ
คือคือเราพูดว่าวันไม่ได้ผมผมไม่อยากให้เราไปตัดสินเป็นวันเพราะว่าอย่างเมื่อวานนะฮะสองสองวันที่แล้วถ้าทั้งประเทศเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแล้วเมื่อวานลดลงสี่สิบอย่างเงี้ยเราตัดสินอย่างนั้นไม่ได้ครับเราต้องประเมินสถานการณ์ในภาพรวมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ผมขอใช้คำภาษาอังกฤษนิดเดียวก็คือ active case ก็คือคนที่นอนอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขหลักๆมันจะมีทั้งหมดสามตัวเลขหลักก็คือคนที่ติดเชื้อสะสม
ค่ะ
คนที่รักษาหาย
ค่ะ
แล้วก็คนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในแต่ละวันซึ่งสามตัวเลขนี้เราต้องดูสัมพันธ์กันสมมติกรณีว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเลยแต่คนที่นอนโรงพยาบาลยังสูงอยู่นั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีการที่คนติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการเราก็ต้องดูสถานการณ์ในภาพรวม
อืม
ตัวนี้จะตอบได้ยากมากว่าจะเปิดจะศูนย์กี่วันแล้วจะปิดเปิดหรือว่าอะไรต้องต้องคุยกับนักวิชาการแล้วก็ ทางการแพทย์นะฮะเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นความเห็นร่วมกันคงไม่ได้ตัดสิน
ค่ะ
โดยกทมอย่างเดียวครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วกันสถานที่อันดับต้นๆที่คิดว่าน่าจะผ่อนคลายได้คือที่ไหนบ้างคะ
ก็ก็ผมคงตอบแทนไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มีความเสี่ยงน้อยฮะเราพิจารณาจากความเสี่ยงที่จะทำให้ คนติดเชื้อก็คือมีทั้งความหนาแน่นของคนทั้งการอยู่ใกล้ชิดนะฮะทุกๆอย่างในสถานที่ที่เราปิดถ้าเราคือผมไม่อยากจะตอบแทนเพราะผมเป็นแค่คนที่กระบอกเสียงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาตัดสินก็ตัดสินตามเกณฑ์เนี่ยครับก็ต้องดูจากสี่สิบสถานที่เนี่ยครับว่าสถานที่ไหนมีโอกาสน้อยที่สุดที่จะแพร่กระจายของเชื้อครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะท่านโฆษกคะสวัสดีค่ะโฆษกกรุงเทพมหานครร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วกันวันนี้ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าจะส่งผลต่อมาตรการต่างๆที่จะผ่อนคลายลงได้หรือไม่หรือว่าจำเป็นต้องมีการออกมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือการให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติบุคลากรทางการแพทย์จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนอกเหนือจากเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่เรื่องราวของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาค่ะทางพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและประธานคณะกรรมการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้เห็นชอบผลการเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหลักการพิจารณาเป็นไปตามกรอบของเอกสารการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนตามกฎหมายและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะจะมีการส่งเอกสารร่างสัญญา ให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบและให้ความเห็นเพื่อนำเสนอผลการคัดเลือกต่อคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและคณะรัฐมนตรีกันต่อไปค่ะส่วนเรื่องของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านรัฐมนตรีว่าการพุทธิพงษ์ปุณกันเปิดเผยนะคะว่ากรณีที่มีการส่งต่อข้อความกันผ่านทางโซเชียลมีเดียจนทำให้ประชาชนตื่นตระหนกและเกิดความสับสนในฐานะที่ดูแลศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมร่วมกันกับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบแหล่งที่มาก็พบผู้ที่กระทำความผิดโพสต์ข่าวปลอมใน เฟซบุ๊ก สามรายและทำให้มีคนนำไปแชร์ต่อๆกันเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนห้ามส่งต่อข้อมูลที่ไม่มีที่มาค่ะส่วนเรื่องของสภาพอากาศตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะปิดท้ายในช่วงนี้กันที่ราคาทองฟิวเจอร์ปิดตลาดวันพฤหัสบดีปรับตัวขึ้นมาร้อยละสามก็ถือว่าขานรับกับธนาคารกลางสหรัฐที่มีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันนี้ในขณะที่ราคาทองในประเทศช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีการปรับตัวเลขเพิ่มขึ้นบาทละสองร้อยบาทเป็น บาทละ สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเรานะคะเมื่อสักครู่นี้ดัชนีมีการปรับตัวลดลงไปประมาณ สามจุดสี่เจ็ด จุดรอดูกันตลอดทั้งวันการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้างหมดเวลาของคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะรายการต่อไป ที เอ็น เอ็น ข่าวเที่ยงช่วงนี้ดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางและทีมงานของรายการคนหลังข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ